Talk with Rinny Therapist at Sea นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะเอ่อยานะคะสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องพกขึ้นเรือสำราญนะคะเนาะติดตัวเราไปด้วยนะคะเรือใครเดินทางก็แล้วแต่นี่ก็สำคัญนะคะเนาะเออบางคนอาจจะมีน้อยกว่า Rinny นะคะ แต่ว่า Rinny จะพกไปเยอะเพราะว่าเราอะอยู่นานนะคะ แล้วก็การอยู่บนเรือมียาให้ไหมมีให้ค่ะสามารถเบิกได้นะคะ แต่ว่าเออบางยาบางตัวอาจจะไม่แรงเท่ากับของที่เราเตรียมมานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเตรียมไปเองก็จะช่วยในเรื่องของระยะเวลาในการรักษาด้วย แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ รู้สึกไม่ดีเราก็สามารถแบบกินได้ทันทีเลยนะคะเนาะ อันนี้ของลินนี่ก็จะมียาพารานะคะ ยาแก้เมาเรือนะคะ ยี่ห้อดรามามีนนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะคะ และยาแก้อักเสบซิมิซีนนะคะ ยาคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนะคะ ยาวิตามินซี วิตามินซีนี่ถือเป็นวิตามินเวลาเราเอ่อไม่ให้ให้ให้เรามีภูมิคุ้มกันนะคะ ต่อต้านโรคหวัดนะคะ ตอนนี้โควิดก็มาอีกแล้วนะคะเนาะ แล้วก็ในเรื่องของยาฆ่าเชื้อนะคะ จะเป็นในเรื่องของฆ่าเชื้อแบคทีเรียในท้องเรานะคะ พวกเราเวลาเราท้องเสียเราแบบขาดน้ำเกลือแร่เอาไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยาแก้คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ายาแก้แพ้ที่แบบชนิดกินแล้วก็ชนิดทานะคะเนาะ และมียาอมแก้ไอด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเจ็บคอพูดเยอะพูดมากขายของทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะและที่สำคัญนั่นก็คือ birth control pills ยาคุมกำเนิดนะคะ เอาไปเผื่อฉุกเฉินโดนข่มขืนหรือเราไปข่มขืนเขานะคะ เอาไปลินเนี่ยไป สาม เม็ดนะคะ I'll see you next อี พี ค่ะ